สวัสดีครับวันนี้ครูนุกมากับ Aksorn on learn สำหรับวันนี้นะครับคาบนี้เรายังอยู่ที่เรื่องเกี่ยวกับนาฬิกา เราอ่านเวลาเป็นแล้วระดับนาทีแล้วนะครับจากที่เราอ่านเวลาในคาบแรกนะครับเราอ่านเวลาทีละ5นาทีนะครับแล้วเราก็อ่านเวลาทีละนาทีได้นะครับคราวนี้นะครับเราก็จะฝึกให้เชี่ยวชาญมากขึ้นนะครับอยากให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดของอักษรขึ้นมานะครับเราจะทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดกันนะครับ แบบฝึกหัดนี้นะครับบอกให้นักเรียนพิจารณารูปนาฬิกาแล้วก็บอกเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนนักเรียนก็อ่านเวลาครับว่าตอนนี้ถ้าเป็นกลางวันเวลาเท่าไหร่กลางคืนเวลาเท่าไหร่นะครับ ลองดูครับข้อ1ครับกลางวันเวลาเท่าไหร่ครับ บ่าย3ใช่ไหมครับเลยเลข3มาแล้วยังไม่ถึงเลข4บ่าย3บ่าย3ต้องนับจากตอนเที่ยงเนาะเที่ยงคือ12นาฬิกาแล้วก็นับไปเป็น13 14 15นาฬิกานั่นเองนะครับกลางวันจะเป็น15นาฬิกาครับ กี่นาทีครับเข็มยาวชี้เลยเลข5แล้วเลข5คือ25ใช่ไหมครับ5 5ได้25นาที26 27 28 29นะครับ29นาทีนักเรียนจะนับหรือว่านักเรียนจะเอาไปบวกก็ได้นะครับนักเรียนจะนับช่องแบบครูนับต่อไปก็ได้หรือจะเอา25แล้วก็มาดูว่ามี4ช่อง25บวก4ได้29เหมือนกันนะครับนักเรียนก็อ่านนะครับอ่านเวลาออกมาทั้งนาฬิกาและนาทีแล้วนักเรียนก็เขียนลงในช่องคำตอบนะครับ ถ้าเป็นกลางคืนล่ะครับ กลางคืนนะครับแน่นอนครับเลข3นะครับก็ต้อง3นาฬิกาแน่นอนนะครับ3นาฬิกาหรือตี 3นั่นเองนะครับ29นาทีเหมือนเดิมนะครับนาทียังอ่านเหมือนเดิมนะครับจะต่างกันแค่กลางวันกับกลางคืนนะครับเพราะว่าเข็มนาฬิกาจำได้ไหมครับนาฬิกาครบ1รอบนะครับเข็มสั้นครบ1รอบได้แค่12ชั่วโมงแต่1วันมีถึง24ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆว่านี่เป็นกลางวันหรือกลางคืนนะครับ ข้อ2ครับ ถ้าเป็นกลางวันกี่โมงเอ่ย กลางวันเราลองนึกภาพเนาะเนี่ยเลยเลข10มาแล้วนะครับเราเข้าแถวเคารพธงชาติตอนกลางวัน8โมงก็ชี้เลข8ใช่ไหมครับ8นาฬิกา9นาฬิกา10นาฬิกาเข็มสั้นเนี่ยอยู่ในกลุ่มเลข10แล้วยังไม่ถึงเลข11นะครับอยู่ในโซนนี้แล้วนะครับโซนเลข10ก็10นาฬิกาครับกลางวัน10นาฬิกา10นาฬิกาครับกี่นาทีครับ เข็มยาวชี้เลยเลข8แล้ว8 5 40แล้วก็อีก1ช่องก็จะเป็น41นะครับ41นาที ง่ายๆเลยนะครับทำง่ายขึ้นเร็วขึ้นแล้วนะครับถ้าเป็นกลางคืนครับ ถ้าเป็นกลางคืนนะครับกลางคืนต้องนับจาก6โมงเย็นหรือ18นาฬิกาใช่ไหมครับ6โมงเย็นจะเป็น18 19 20 21 22นะครับเลข10นี้ก็จะเป็น22นาฬิกา นะครับเวลานาทีก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ41นาทีครูจะให้ข้อสังเกตนักเรียนอย่างนี้ครับ เห็นฝั่งนาฬิกาไหมครับฝั่งนาฬิกาเนี่ยครบ1รอบเขาจะ12ชั่วโมงใช่ไหมฝั่งนาฬิกามันจะต่างกัน12ชั่วโมงพอดีนักเรียนลองสังเกตดู10กับ22ต่างกัน12พอดีไหมถ้าเรารู้อันนึงที่เป็นกลางวันนะครับ ถ้ากลางวันมันน้อยกว่า12กลางคืนนักเรียนเอา12บวกเลยก็จะได้กลางคืนหรือถ้ากลางวันมันเยอะกว่า12นักเรียนลบ12ออกก็จะได้ของอีกเวลาหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะง่ายๆมันจะต่างกันอยู่12แบบนี้เสมอนะครับแต่ว่าฝึกดูให้เป็นธรรมชาติดีกว่านะครับนักเรียนฝึกอ่านให้เป็นธรรมชาติอ่านจนคล่องแล้วนักเรียนก็จะอ่านเวลาได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ถ้านักเรียน เช็คแบบนี้นักเรียนก็จะรู้ว่านักเรียนทำถูกหรือทำผิดเช็คในเบื้องต้นได้นะครับลองดูครับข้อ3ข้อ3เข็มสั้นชี้เลข6แน่นอนก็จะมี6นาฬิกา6บวก12ก็จะได้18ใช่ไหมมี6นาฬิกากับ18นาฬิกาอันไหนกลางวันครับ กลางวันก็จะเป็น6นาฬิกาก็คือ6โมงเช้านะครับ6นาฬิกา นะครับกี่นาทีครับเข็มยาวเลยเลข2แล้ว2ก็คือ10ใช่ไหม2 5เป็น10 1 2 3 3ช่อง10บวก3ได้13นาที นะครับส่วนกลางคืนถ้าเลข6เนี่ยง่ายอยู่นะครับ18นาฬิกาเห็นไหมครับบวกไป12จะได้18เนาะ18นาฬิกา13นาทีเหมือนกัน เห็นไหมครับมันจะไวขึ้นครับลองสังเกตดูมันมีอะไรช่วยให้เราอ่านไวขึ้นได้เยอะมากเป็นอะไรที่อ้างอิงเวลาได้ง่ายมากนะครับข้อ4ครับ ข้อ4เข็มสั้นชี้เลข2นะครับก็จะมี2นาฬิกาถ้าบวกไป2ก็จะเป็น14นาฬิกาก็จะมีอันนึงเป็นกลางวันอันนึงเป็นกลางคืนแน่ๆลองคิดดูครับ2นาฬิกาคือตี2เป็นกลางคืนใช่ไหมนะครับ14นาฬิกาต้องเป็นกลางวันนะครับนักเรียนก็เติมเลยครับ14นาฬิกา14นาฬิกาครับกี่นาทีครับ เข็มยาวเลข1แล้วก็เป็น5ใช่ไหมครับมาอีกช่องหนึ่ง5บวก1ก็เป็น6นาที นะครับนี่ก็จะเป็นของกลางวันนะครับคือบ่าย2นั่นเองนะครับส่วนกลางคืนครับกลางคืนก็จะเป็น2นาฬิกาครับเห็นไหมต่างกัน12ชั่วโมงเหมือนที่ครูเพิ่งบอกไป นะครับ2นาฬิกา6นาทีเหมือนกัน นะครับเห็นไหมครับว่ามันต่างกัน12ชั่วโมงพอดี นะครับ ข้อ5ครับ เข็มสั้นถึงเลข9หรือยังดูดีๆนะมันถึงเลข9หรือยังยังไม่ถึงนะครับช่วงที่เข็มยาวเนี่ยเกือบๆจะถึงเลข12เข็มสั้นเนี่ยมันจะยังไม่ขึ้นชั่วโมงใหม่นะครับมันจะเป็นชั่วโมงเก่าอยู่เพราะฉะนั้นมี8นาฬิกาหรือไม่ก็8บวก12ได้20นาฬิกาอันไหนเป็นตอนกลางวันครับ8นาฬิกาใช่ไหมเราเคารพธงชาติ8นาฬิกาใช่ไหมครับ8นาฬิกาเป็นกลางวันแน่นอนนะครับ8นาฬิกานะครับกี่นาทีครับ เข็มยาวเลข11พอดีไหมครับไม่พอดีนะไปอีกช่องหนึ่ง11 5 55บวกอีก1เป็น56นาที นะครับส่วนกลางคืนก็20นาฬิกานะครับ20นาฬิกา56นาทีเหมือนกัน นะครับเราก็จะได้ฝึกเยอะๆนะครับ ต่อมาครับรูปนี้ข้อ6นะครับเข็มสั้นนะครับยังไม่ถึงเลข1เลยนะครับยังไม่ถึงเลข1เลยนะครับก็จะเป็น12นาฬิกานะครับและอันนี้ให้ระวังนะครับ12นาฬิกา12นาฬิกานี้ไม่ใช่ตัวปัญหาหรอกครับ12นาฬิกาคือเที่ยงวันใช่ไหมนักเรียนสามารถเขียนได้เลย12นาฬิกา นะครับกี่นาทีเข็มยาวครับเลข6 6 5 30บวกไปอีก2ช่อง32นาที แต่พอของกลางคืนครับ เวลาเข็มสั้นชี้เลข12อ่ะนะครับเข็มสั้นชี้เลข12มันคือ24นาฬิกาใช่ไหมครับ แต่24นาฬิกาเนี่ยจะมีนาทีไม่ได้เพราะมันครบวันพอดีมันก็จะเป็น0นาฬิกาของวันถัดไป เพราะฉะนั้นถ้ามันเลย0นาทีมาแล้วให้เลือกใช้0นาฬิกาแต่ถ้ามันชี้เลข12พอดีทั้งเข็มสั้นเข็มยาวตอนเที่ยงคืนจะเป็น24นาฬิกาอันนี้เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ได้ฝึกเพิ่มเติมนะครับอันนี้ครูบอกคร่าวๆก่อนว่าถ้ามันเลยเลข12มาแล้วนี่เลยมาแล้วเห็นไหมครับเลยเลข12มาแล้วนะครับเป็นของกลางคืนให้เลือกใช้0นาฬิกาครับ32นาที นะครับ โอเคนะครับลองดูแบบฝึกหัดถัดไปกันนะครับครูชอบมากเลยแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดจะชอบมีแบบฝึกหัดที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยไม่ใช้แค่ ความคิดเลขคณิตศาสตร์อย่างเดียวลองดูนะครับให้เลือกหน้าปัดนาฬิกาให้ตรงกับเวลาที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับ ข้อ1ครับ พ่อล้างรถยนต์เวลา 17:21 น.ตรงกับหน้าปัดหมายเลขใดนักเรียนก็ดูเวลาครับในบนหน้าปัดนี้นะครับอันไหนตรงกับเวลาที่กำหนดให้นักเรียนก็เอาเบอร์ของนาฬิกานั้นมาเติมลงในช่องนี้ นะครับนักเรียนดูครับ 17 นาฬิกาเข็มสั้นต้องชี้เลขอะไรครับ17 นาฬิกาเข็มสั้นต้องชี้เลข5ยังไม่ถึงเลข6ใช่ไหมถ้าชี้เลข6จะเป็น18นาฬิกาย้อนมาชั่วโมงหนึ่งก็17นาฬิกาก็ต้องชี้เลข5อันไหนเข็มสั้นชี้เลข5เอ่ย มีเบอร์5กับมีเบอร์3เราก็ต้องดูฝั่งนาทีด้วยครับ21นาที17นาฬิกา21นาทีนะครับ20นาทีจะชี้เลข4ใช่ไหมครับ21นาทีก็เลข4แล้วไปอีก1ช่องเห็นไหมครับตรงของข้อนี้พอดีเลยตรงของรูปเบอร์3พอดีนักเรียนก็เอาเบอร์3มาเติมลงในช่อง ที่หนังสือแบบฝึกหัดเว้นไว้ให้นะครับนักเรียนก็เติมได้เลยนะครับเห็นไหมครับง่ายไหมง่ายนะครับดูข้อต่อไปจะพาทำเร็วขึ้นนะครับมันง่าย ข้อ2ครับ ออมเดินทางถึงโรงเรียนเวลา 6:58 น. 6นาฬิกามันน้อยกว่า12ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ6นาฬิกาก็ต้องชี้เลข6ใช่ไหมนะครับข้อไหนชี้เลข6บ้างครับนาฬิการูปไหนชี้เลข6บ้าง มีรูปเบอร์1กับรูปเบอร์6เห็นไหมครับรูปเบอร์6ยังไม่ถึงเลข7นะดูดีๆนะครับรูปเบอร์6ยังไม่ถึงเลข7นะเพราะฉะนั้นต้องดูนาทีด้วยครับเบอร์1กับเบอร์6อันไหนได้58นาที58นาทีนะครับ58นาทีนักเรียนลองหาร5ดู 5 1 เป็น5ดึง8ลงมาครับ5 1 เป็น5เศษ3นะครับได้11หาร5ได้11แสดงว่าเข็มยาวต้องชี้เลยเลข11ไปแล้วเศษ3ก็คืออีก3ช่องใช่ไหม11กับอีก3ช่องก็จะตรงกับรูปเลข6พอดีเห็นไหมครับ11แล้วก็ไปอีก3ช่องเห็นไหมครับมันก็จะตรงพอดีเลย นะครับ ข้อ3ครับ รายการถ่ายทอดสดฟุตบอลชอบดูถ่ายทอดสดฟุตบอลไหมครับจบเวลา 3:55 น.เวลาเราดูบอลต่างประเทศเนาะชอบถ่ายทอดสดช่วงแบบดึกๆนะครับหรือไม่ก็เช้ามืดอะไรเงี้ยนะครับก็อดหลับอดนอนดูบอลกันนะครับถ้าจบตอน 3:55 น.ตรงกับหน้าปัดเวลาตรงไหนครับ3 นาฬิกาน้อยกว่า12ง่ายเลยนะครับเข็มสั้นต้องเลข3ใช่ไหมเข็มสั้นชี้เลข3มีข้อไหนบ้างครับ มีข้อ4อันเดียวเลยนะครับลองมาเช็คนาทีดูว่าตรงข้อ4จริงไหมนะครับ55นาที นาทีเนี่ยต้องเอา5หาร ได้5 1เป็น5นะครับชัก5ลงมา5 1เป็น5ลงตัวพอดีเลยนะครับ51เป็น55แสดงว่าเข็มยาวต้องชี้เลข11พอดีเป๊ะเลยตรงเป๊ะเลยนะครับก็ตอบเลยครับเบอร์4ถูกต้อง นะครับ ข้อ4แม่บ้านทำความสะอาดบ้านเวลา 14:15 น.คราวนี้นาฬิกามันเกิน12นะครับเทคนิคหนึ่งก็คือเอา12ไปลบออก14ลบ12จะได้2แสดงว่าเข็มสั้นเนี่ย ตัวชี้บอกที่เป็นนาฬิกาเนี่ยครับต้องชี้เลข2เข็มสั้นชี้เลข2มีข้อไหนบ้างครับมีรูปไหนบ้าง รูปเบอร์2รูปเดียวเลยนะครับเบอร์2น่าจะถูกแน่ๆเพราะว่า2นาฬิกามีรูป14นาฬิกามีรูปเดียวชี้เลข2มีรูปเดียวนะครับเช็คนาทีด้วยเพื่อความถูกต้องครับ15นาที15หาร5ลงตัว5 3 15เพราะฉะนั้นเข็มยาวต้องชี้เลข3ถูกทั้งนาฬิกาและนาทีเลยนะครับนักเรียนก็มาตอบเลยนะครับเลข2นะครับ ข้อ5 B รับประทานอาหารเย็นเสร็จเวลา 18:38 น. 18นี่เกิน12แล้วนะครับนักเรียนเอา18ไปลบ12ออกจะได้เท่าไหร่ครับ ลบ12ออกเหลือ6แสดงว่าเข็มสั้นต้องชี้เลข6ข้อไหนเข็มสั้นชี้เลข6บ้าง ข้อไหนครับมีรูปเบอร์1นะครับแล้วก็มีรูปเบอร์6ใช่ไหมมี2รูปก็ต้องเช็คส่วนที่เป็นนาทีด้วยนาทีต้องเอาไปหาร5เนาะ38หาร5นะครับ5 7 35เหลือเศษ3แสดงว่าเข็มยาวต้องชี้เลข7กับอีก3ช่อง นะครับตัวผลหารเนี่ยคือเลขที่ต้องชี้นะครับตัวเศษคือช่องที่ต้องเศษถัดไปอีกนะครับเข็มยาวเลข7แล้วไปอีก3ช่องตรงเป๊ะกับข้อ1เลยนะครับนักเรียนก็ตอบเลข1นะครับ ข้อ 6 ร้านขายดอกไม้สด เริ่มเปิดร้านเวลา 5:14 น. 5 นาฬิกาน้อยกว่า 12 ง่ายครับ5นาฬิกาก็ต้องชี้เลข5นะครับมีอันเดียวเลยเบอร์ 3 ที่ชี้เลข5อ๋อไม่อันเดียวสิมีเบอร์ 5 ด้วยนะครับมีเบอร์ 5 ด้วยก็ต้องมาเช็คว่าอันไหนตรง 14 นาที14 หาร 5 14 หาร 5 5 2 เป็น 10 เหลือเศษ 4 ก็ต้องชี้เลยเลข 2 มา 4 ช่อง เบอร์ 3 นี่ชี้เลยเลข 4 แล้วไม่เอาครับต้องเอานี้ครับเบอร์ 5 เนี่ยนะครับเลยเลข 2 มา 4 ช่องพอดีถูกต้องเลยนะครับตอบเบอร์ 5 นะครับเป็นไงบ้างครับแบบฝึกหัดนี้เราก็ดูเวลาแล้วเราก็บอกว่าอันไหนตรงกับเวลาที่เราได้ทำได้อ่านไปนะครับ ลองดูแบบฝึกหัดถัดไปครับ นอกจากเราอ่านเวลาเป็นแล้วนะครับว่าเวลาเป็นเท่าไหร่นะครับเข็มนาฬิกามีหน้าตาอย่างนี้เวลาเป็นเท่าไหร่คราวนี้ถ้าเรารู้เวลาครับเราเติมเข็มนาฬิกากลับไป ในแบบฝึกหัดก็ให้นักเรียนได้ฝึกเหมือนกันนะครับ ลองดูครับ ให้เขียนเข็มนาฬิกาลงในรูปหน้าปัดเวลาที่กำหนดให้นะครับหน้าปัดนาฬิกามีมาแล้วนะครับนักเรียนเติมแค่เข็มให้ตรงกับเวลาข้อ 1 บอกว่า 7:09 น. 7 นาฬิกาง่ายครับน้อยกว่า 12 ก็ต้องชี้เลข 7 เลย เข็มสั้นชี้เลข 7 ครับ 9 นาที 9 นาทีก็ 9 หาร 5 ได้ไหม5 1 เป็น 5 5 2 เป็น 10 เราคิดในใจได้เลยนะครับ5 1 เป็น 5 5 2 เป็น 10 ถ้าคูณ 2 นี่จะเกินต้องคูณ 1 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้า 1 เนี่ยมันจะได้ 5 นาทีใช่ไหมครับบวกอะไรได้ 9 ครับบวกไปอีก 4 ช่องนักเรียนคิดอย่างนี้ก็ได้สามารถคิดในใจได้นะครับ5บวกอีก 4 ได้ 9 นะครับเพราะฉะนั้นเข็มยาวก็ต้องชี้ตรงนี้ถึงจะได้ 9 นาที นะครับชี้เลยเลข 1 มา 4 ช่องเล็ก นะครับ 23:25 น.นะครับนักเรียนจะนับก็ได้นะครับหรือนักเรียนจะใช้วิธีเหมือนครูเมื่อกี้ก็ได้ก็คือมันเกิน 12 นักเรียนเอา 12 ไปลบครับในฝั่งนาฬิกา 23 นาฬิกาลบ 12 ออกเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 11 แสดงว่าเข็มสั้นต้องชี้เลข 11 ครับ เข็มสั้นต้องชี้เลข 11 นะครับหรือนักเรียนบางคนบอกว่าผมนับเอาได้ไหมครับผมรู้ว่า 6 โมงเย็นก็คือเวลา 18 นาฬิกาที่เราเคารพธงชาติตอนเย็นใช่ไหมนะครับนับไปให้ถึง 23 ครับ 18 19 20 21 22 23 เท่ากันเลยเท่ากันอยู่ดีก็จะตกที่เลข 11 เหมือนกัน นะครับ25 นาทีล่ะครับ 25 หาร 5 ลงตัวพอดีครับ5 5 25 แสดงว่าเข็มยาวต้องชี้เลข 5 นั่นเองนะครับเข็มยาวต้องชี้เลข 5 นั่นเอง ข้อ 3 ครับ 11:36 น. 11 นี่น้อยกว่า 12 ชัดเจนดูง่ายครับ เข็มสั้นชี้เลข 11 36 นาทีนะครับ36 เราลอง 5 คูณอะไรใกล้เคียง 36 ไม่เอาเกินนะครับห้ามเกิน 5 7 35 เพราะฉะนั้นต้องชี้เข็มยาวต้องชี้เลยเลข 7 แล้วนะครับ35 บวกไปอีก 1 ช่องเล็กจะได้ 36 เพราะฉะนั้นต้องชี้ไปอีก 1 ช่องเล็กพอดี นะครับก็จะเป็นเลยเลข7มา1ช่องเล็กนะครับได้ไหมนะครับ ตัวอย่างถัดไปครูลองให้นักเรียนคิดก่อนครูดูบ้าง 19:17 นาทีนักเรียนเติมเลยครับด่วนเลย เติมหรือยังเติมหรือยัง เติมแล้วนะครับมาดูครูเติมบ้าง19เกิน12 19ลบ12ได้7นะครับเพราะฉะนั้นเข็มสั้นชี้เลข7เข็มยาว17 5คูณอะไรไม่เกิน17 5 3 15เข็มสั้นต้อง15 15 16 17ขาดอีก2นะครับก็ต้องไปอีก2ช่องนะครับครูก็เติมไป นะครับเข็มยาวก็จะเลยเลข3มา2ช่องเล็ก นะครับ ข้อ5ครับลองดูครับ 4:51 นาทีเติมด่วนเลยครับ5 4 3 2 1เติมหรือยังครับเติมแล้วนะ ครูเติมแล้วนะครับ ครูเติมแล้วนะดูนะครับตรงกันไหม4นาฬิกาชี้เลข4ครับเข็มสั้น51นาที50เป็น50 51เป็น55เพราะฉะนั้นต้อง10นะ11ไม่ได้นะครับ10 50ได้50แต่เราต้องการ51ก็เลย10มาช่องหนึ่ง นะครับเข็มสั้นก็เลย10มาช่องหนึ่ง นะครับ ข้อ6ครับ 16:20 นาทีนักเรียนเติมเลยครับ 16 นาฬิกา16 นาฬิกาเป็นไงครับเกิน12 16ลบ12ได้4นี่ลบในใจได้เลยนะครับเข็มสั้นชี้เลข4เข็มยาวครับ20นาทีหาร5ลงตัวพอดี20ก็ชี้เลข4เหมือนกันนะครับ4 5 20พอดีเป๊ะเลยก็ชี้เลข4เหมือนกัน นะครับ โอเคนะครับเติมได้นะนักเรียนทุกคนเติมได้นะครับ เลข7ครับข้อ7 9:44 นาทีข้อ7 9:44 นาที เติมด่วนเลย เห็นไหมครับ9นาฬิกาเป็นไงครับก็น้อยกว่า12ง่ายเนาะเข็มสั้นชี้เลข9 44นาทีครับ5 8 40 5 9 45 8ได้ครับ9ไม่ได้9เกินนะครับ40ต้องบวกอีก4เพราะฉะนั้นเข็มยาวต้องชี้เลข8แล้วเลยมาอีก4ช่อง นะครับเลยมาอีก4ช่อง เห็นไหมครับ ข้อ8ครับ 21:59 นาที21เกิน12ครับ21ลบ12ได้เท่าไหร่ครับ21ลบ12ได้9เนาะเพราะฉะนั้นเข็มสั้นชี้เลข9ครับ59นาทีนะครับ59นาทีก็ เป็นไงครับ ใช้เทคนิคนี้ก็ได้นะครับชั่วโมงหนึ่งมันมี60นาทีใช่ไหม59นาทีนี้มันขาดไปอีกนาทีหนึ่งจะครบ60ใช่ปะ ถูกไหมครับขาดไปอีกนาทีหนึ่งจะครบ60นะครับเพราะฉะนั้นก็อีก1นาทีครบเลข12อีก1นาทีครบ60ก็จะเป็น ถอยหลังมาจากเลข12 1ช่องเล็กก็ได้ นะครับนักเรียนก็ใช้วิธีนี้ก็จะได้คิดเร็วๆได้นะครับไม่ต้องไปตั้งหารก็ได้งั้นเวลาเนี่ยมันมีกรอบอยู่แค่นี้เราสามารถคิดเดินหน้าคิดถอยหลังได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับฝากนักเรียนไปลองฝึกทำแบบฝึกหัดอีกเยอะๆนะครับใครยังอ่านเวลาไม่คล่องนะครับนักเรียนหมั่นสังเกตนาฬิกานักเรียนใส่นาฬิกาข้อมือหมั่นสังเกตเวลาหรือสังเกตนาฬิกาในห้องหรือที่โรงเรียนนะครับเพื่ออ่านเวลาแล้วลองถามเพื่อนดูก็ได้ครับว่าอ่านได้เท่ากันไหมนะครับนักเรียนก็จะอ่านนาฬิกาอ่านเวลาได้อย่างรวดเร็วคล่องแคล่วเป็นสิ่งที่เราเจอในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับคาบหน้าเจอกันครับคาบหน้าเราจะมาดูการเปรียบเทียบเวลากันด้วยว่าเวลาเปรียบเทียบกันได้ยังไงครับคาบนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education